สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WasanaDee Channel กันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะวาสนาพาเข้าครัวจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายแสนง่ายเลยค่ะ ราดหน้าไก่หมักนะคะ Hi everyone, welcome to WasanaDee Channel once again, and of course the menu that in the kitchen always easy, simple and very easy to find any ingredients, okay? Today the menu will be fried noodle with chicken in gravy sauce. I know you guys might never seen it or never taste it, but you can try to cook. It's nice and different taste and of course delicious. Let's have a look how I'm cooking, and you can follow step by step and you can try. If you like it or don't like it, just let me know please. And at least I know that this will be one of your favorite Thai food as well. Okay, follow me and have a look. ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ น้ำมันสำหรับผัดค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมสับหรือตำก็ได้นะคะเพื่อนๆ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า 2 ถ้วยตวงค่ะ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวค่ะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นไก่หมักแล้วนะคะ โดยไก่หมักนี้นะคะ จะหมักกับพริกไทยค่ะ 1 ช้อนชาค่ะ แป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แครอทค่ะ 100 กรัมค่ะ คะน้านะคะ 100 กรัมค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำสำหรับผสมแป้งนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะ 200 กรัมนะคะ เราจะมีซีอิ๊วดำนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ 2 ช้อนชาค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาผสมเส้นก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เพื่อนๆซื้อมานี่นะคะ มันก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็ต้องมาตัดก่อนนะคะ ที่เราผสมซีอิ๊วลงไปนี้นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เวลาผัดนะคะ สีมันก็จะทั่วกันค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาผัดเส้นก่อนค่ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวที่เรามีนี่นะคะ ก็จะมีน้ำมันอยู่บ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้น้ำมันนิดหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาผัดน้ำราดหน้ากันเลยค่ะ ใส่น้ำมันไปนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ ใส่ไก่ลงไปผัดเลยค่ะ ใส่น้ำค่ะ ค่ะในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาผสมแป้งกันค่ะ เทน้ำลงไปก่อนนะคะ ครึ่งหนึ่ง คนให้แป้งละลายค่ะ ในที่นี้นะคะ น้ำเราใช้แค่ครึ่งถ้วยเองค่ะ ความเหนียวหนึบของ ราดหน้านี้นะคะ จะขึ้นอยู่กับคนกินด้วยนะคะ แต่ถ้าเราทำขายก็ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าชอบให้เหนียวมากขึ้นเราก็เติมแป้งเข้าไปได้นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราใส่คะน้าค่ะ แครอทค่ะ เพื่อนๆสามารถใส่ผักได้ตามที่ เพื่อนๆอยากกินเลยนะคะ เช่นข้าวโพดอ่อนหรืออาจจะเป็นเห็ดก็ได้ค่ะ ก็จะได้รสชาติอีก อย่างหนึ่งนะคะ อร่อยด้วยค่ะ เราปรุงรสเลยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ เต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ นะคะ หอมมากเลยค่ะ รอให้ผักทุกอย่างสุกก่อนนะคะ เราจะใส่แป้งค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หอมมากเลยนะคะ เป็นไงคะ เมนูง่ายๆค่ะ สไตล์วาสนาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Guys, it's done and now it's time to taste all the food. And you know the menu that I'm always prepared. Then you can change if you don't eat chicken, pork or beef, you just need to swap, or if you love seafood, this is perfect for seafood as well, okay? Thank you for watching and see you next time. Enjoy, guys!